สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนสายแพรฮาร์ดดิสก์นะครับ ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้นะครับ ที่ร้านก็งานแกะประกอบ หลายอาการก็จะ ให้ผู้หญิงนะครับ เปลี่ยนเพราะว่างานจะเรียบร้อยกว่านะครับ ก็เปิดฝาหลังก่อนเลยครับ อันดับแรกง่ายๆ แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับ อย่าลืมถอดแบตก่อนนะครับ สำคัญมากนะครับ บางครั้งอยากจะเปลี่ยนเอง แต่ลืมถอดแบตเนี่ยบอร์ดพังเลยนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายแพรฮาร์ดดิสก์ของ macbook pro สิบสาม นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ อย่ายกสูงนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับ เพราะยกสูงก็ขาดเหมือนเดิมนะฮะ เปลี่ยนสายแพรฮาร์ดดิสก์น่าจะไม่เกินสิบนาทีนะ เสร็จแล้วล่ะ จะยากหน่อยตรงนี้นะครับ เราต้องค่อยๆแกะนะครับ แกะไม่ดีก็พังเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ออกแล้วเห็นไหมฮะ ส่วนที่ยากสุดน่าจะเป็นส่วนนี้นะครับ ถ้าเราแกะไม่ดีก็จะเสียหายนะ โอเคครับ อะไรที่มีคุณภาพก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะสายแพรฮาร์ดดิสก์ก็จะมีหลายเกรดมากนะครับ บางเกรดใช้งานอยู่แป๊บเดียวครับ เดือนหนึ่ง ก็พังแล้วครับ เจอบ่อยลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนเอง แต่ใช้งานได้ไม่นาน ก็เป็นอาการเดิมอีกครับ เพราะอะไรคุณภาพต่ำครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าสามารถเปลี่ยนเองได้ก็สามารถ ถือเครื่องเข้ามาติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ หรือทัก inbox หรือส่งเครื่องมาได้ครับ อาการขึ้นเครื่องหมาย question mark เข้าใช้งานไม่ได้บางครั้ง ก็จะเป็นที่สายแพรบางครั้งก็จะเป็นที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ การวิเคราะห์แก้ไขเองก็ ไม่ง่ายนะครับ ถ้าไม่เคยทำนะไม่ง่าย ถ้าเคยทำก็ไม่ยากครับ อย่างที่ร้านที่ผู้หญิงทำได้เพราะว่าผ่านงานมาเยอะผ่านการฝึกมาเยอะมากครับ ก็ดูช่างคนอื่นๆทำเป็นร้อยๆเครื่องนะฮะ เรามีงานเข้ามาตลอดนะครับ ที่ร้านจะเป็น ร้านซ่อม Mac โดยตรงนะครับ ก็ จะรับลูกค้าหน้าร้านนะครับ ลูกค้าที่รู้จักร้านก็เข้ามาถึงร้านได้เลยครับ แล้วก็รับงานส่งจากร้านซ่อมร้านอื่นๆนะครับ
สักครู่นะคะ
ร้านเปิดดำเนินการมาครบปีที่ ยี่สิบ พอดีนะครับ ค่อนข้างนานมาก เราก็จะมีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมทำคลิปแค่เปลี่ยนสายแพร ลูกค้าทั่วไปก็ ยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนเองได้เราก็อยากให้เปลี่ยนเองนะครับ ปัญหาความเสียหายเล็กน้อยๆ ถ้าทำเองได้ก็ทำเองครับ งานหลักๆที่ร้านจะเป็นงานซ่อมบอร์ดนะครับ คลิปนี้ก็ทำให้ดูว่าลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้ครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนในคลิปดูคลิปก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เองได้เหมือนกันนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็น คลิปสาธิตวิธีการเปลี่ยนสายแพรฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์เสียก็เปลี่ยนเองได้นะ แต่เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ก็จะ ติดปัญหาเรื่อง เราต้องลงซอฟต์แวร์หรือลง โอ เอส เองนะครับ บางท่านก็ไม่ชำนาญนะครับ เหมือนที่บอกนะครับ เราก็สนับสนุนให้ แก้ไขด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ก็ ทำเลยนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ใส่แบตนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลอง test เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม Mac นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทาง line ทาง inbox นะครับ หรือถือเครื่องเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ที่ร้านเรามีบริการตรวจเช็คฟรีนะครับ ตรวจเช็คแล้วไม่ซ่อมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจบแค่นี้เนาะครับผม
พี่ถ่ายไปให้ลูกค้าดูหน่อย
เดี๋ยวนะ